ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Brawlhalla ใช่ไหมครับคุณเปาและคุณกัน
ใช่
ครับ
ก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็นเอ่อ rank ใหม่ประจำซีซั่นนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ซีซั่นเอ่อยี่สิบสี่ดูกันยี่สิบสามยี่สิบสามนิดเดียวผิดนิดเดียว
อ่า
นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว rank ประจำซีซั่นของซีซั่นนี้กันเนาะ
ใช่
ว่าเป็น rank อะไรนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันก็
สามสาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ แล้วก็ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย แล้วสำหรับใครที่อยากเข้า Discord นะ ก็สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้ description หรือว่าแบนเนอร์ช่องได้เลยนะครับ โอเค งั้นไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะ
อ่าฮะ
คือ rank เนี่ยมันจะเป็นสาม วี สามอันนี้เลยนี่อันที่ขึ้นอยู่บนหน้าจออันนี้ ก็จะเป็น crew battle นะ crew battle ก็จะเป็นโหมดที่มาพร้อมกับเอ่อ crossover ของเต่านินจา ใช่ใช่
อ๋อ
จำได้เนาะโอเคเดี๋ยวผมบอกเลขคุณเปาแล้วก็เชิญคุณการกันแล้วกันนะ คือเลขก็หนึ่งหกหกหนึ่งสี่สี่ โอเค นะครับ โดย rank ซีซั่นนี้มันจะเป็น crew battle แบบสาม วี สามนะก็คือสามคน นะต้องกดทีละสามคนเลย
โอ้
ก็จะเป็น crew battle ซึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในคลิปอีกทีแล้วกันนะคือแบบตอนเล่นแล้วกันนะ เดี๋ยวผมหยิบตัวสักตัว
ได้
อ่าตัวนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวตัดเข้าไปดูในตอนเล่นเกมดีกว่า โอเคไว้ไว้ ยังไม่ทันตัดเลย อ่าโอเค บอกตรงไอ้อันนี้สมดุลยากเพราะไม่ได้เจอแรงแปลก
เออฮะ
ๆวันแรกที่เริ่มมาเนี่ยผมจะได้เลยนะอ่านี่คือจะเป็นตามลำดับแล้วคือคนที่กดก่อนก็จะออกมาก่อนนะคือจะแข่งแบบเหมือนหนึ่งวีหนึ่งอ่ะ
เออแล้วก็สลับกันเนี่ย
แล้วถ้าเกิด สับไปเรื่อยๆฮะอ่าตามนั้นแหละไม่ได้สับเป็นผู้เล่นธรรมดาก็คือ หนึ่งไลฟ์เปลี่ยนหนึ่งไลฟ์เปลี่ยนนะไม่ใช่แบบ เอาชื่อทั้งหมดแล้วค่อยเปลี่ยนนะโอ้โหอันนั้นคนหลังแทบไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูสักสามสามเกมไหมกำลังดีปะ
ได้ได้
โอเค แล้วนี่คือคนเป่าเล่นแทสเออไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เล่นเอมเบอร์นะก็จังหวะนี้กำลังนัวครับ ต่อเนื่องมากครับยิงปืนไม่หยุดเลยครับแท้
เอ้ย
ร้อย
ก็จริงคือเอาเปาไม่ลงนะแต่เปาเขาต่อให้อะคือเดี๋ยวเกมไม่สมดุล
เอ้ย โดนระเบิด เอสไอ้นี่บท
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ถอนไอ้นี่ถอนนี่เจอของจริงนี่เจอของจริง
นี่นี่
เฮ้ย นี่นี่นี่โดนไม่หยุดเลยฮะนี่ฮะโชว์ ถ้าใครคิดว่าคุณการเล่นฝืนลงเนี่ยผมไม่เชื่อนะแต่ว่าคุณการเขาบอกด้วยตัวเขาเองว่าเขาเล่นฝืนลงนะ คือ
ขนาดเฟื่อยังเก่งขนาดนี้ถ้าไม่เฟื่อขนาดไหน
ไม่ได้เล่น เออ เออ diamond ไปแล้วแหละ <laughs> ไม่ได้อวยไม่ได้อวยอันนี้พูดจริงแหละ นะฮะ เอาจริงนี่คือ
ได้แป๊บเดียวเองอะไรวะ
นอกจากฝืนแล้วนี่คือเขายังต่อให้อีกนะคือแบบเขาสงสารจัดอ่ะ
ให้ส่งผัดของเขาได้เล่นบ้าง
อืมใช่เนี่ยดูแค่ตีก็แทบตายแล้วเนี่ยดูปลาแต่แต่นี่โหดโหด
ปลาอย่างแม่นดี
นี่แค่นี้นี่ ถ้าเกิดไม่ใช่กันนี่ทำไม่ได้นะ
ใช่
คือใครยังไม่คาดถึง
รวยเกิน
<laughs> เอ้ยนี่
เฮ้ยมี
สามารถ
มาถึงก็
ปายาใส่อ่ะ
เล่นคนเดียวนี่จบหมดแล้ว
โดบยาเลยโอ้ไอ้นี่นะ เขาเขาจะเขา
บอลนั่งนั่งดูยาวๆแล้วล่ะ
มันมันโดบยาแล้วมันคึกเลยอ่ะ เอ้ยผมผมผมว่าไอ้ทีมนี้มันต้องทอสเราทั้งทีมเลย แล้วแต่เมื่อกี้แทสมันแบบไอ้นี่ป่ะ แพทป่ะ <laughs> โดกิวแพทป่ะ น่าจะใช่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แพท
นะเมื่อกี้เปาก็สู้สูสีกับแพทเลยเดี๋ยวแล้วก็ ให้การปิด damage ให้
มันมีลูกระเบิดเลยไม่มีลูกระเบิดมาแล้ว
เออ คำ ลืมคำนวณไว้ อย่าอย่าหาพวกเราโม้เลยคือพวกเราก็ไม่มี
มีสองลูกด้วย
airtime ไม่พูดอะไรมาก มีให้บ่นเกมกันแล้วแหละ แล้วสำหรับใครที่รอ Battle Pass นะก็รอไปก่อนนะครับเพราะยังไม่
อุ้ยของเงินด้วย โอ้
ตีอะไรไม่โดนเลยอ่ะ
อัปเดต ดื่มน้ำ
หมดแล้ว
คุณรวยกว่าคุณรวยกว่านี่หมาหอน
โอ้ ดี
จึ๊บจึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดักโดนดัก ไอ้นี่มันเร็วไอ้นี่มันเร็ว เล่นเมนผมด้วย โดนงัดหน้าโดนแทง หายดิ
โอเค
ไอ้นี่ก็น่า
ของจริง
เอา
จะมีทอน
ของแท้
อีกตัวนึงเลย
ตัวนะ
มาละ ตัวจริงมาละ
ตัวอีกตัวเอา
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวจี๊ดเลยนะอันนี้ห้าไม้เล่น ไอ้ที่บอกว่าไปแล้วไม่ใช่ไปอ่ะคือรอดักเลยเราไป
เล่นไอ้ดีใหม่
เออไอ้ดีมา
กด กำลังสไนป์อยู่
เออ
<laughs> กำลังจะได้อยู่เฮ้ยไหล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 ไปเลย
เออ โอ้ย แบบมันจำ <laughs> ติดกำแพง
เราจะเอ้ยวันนี้มันบ้าทอนนะไม่ได้เลย เมื่อกี้ก็ไม่ช็อตโชว์งัวโชว์กาเลย ความจริงนี่คุณคุณคือผมอยากให้คุณเปาคุณกันได้เล่นไง
ใช่
คือถ้าเกิดผมเอาเอาเอาจริงในเก้าไลฟ์ยังไม่พออ่ะหมายถึงผมเก้าไลฟ์ยังสู้มันสามไลฟ์ไม่พอ
เฮ้ย
คุณคุณเปาต่อยขนาดนี้ไม่ใช้วุฒิเลยล่ะ มือเปล่าเท่านั้นนะ
กดออกไปไง
เฮ้ยงงเลยนะ
นี่
นี่ปลา
นี่
ไงแผนนะ <laughs> แผนโยกแผนโยก
ออกมาฟัง
แผนโยกแผนโยก
โยกโยกกระเบิด
ใครที่อยากเห็นคุณเปาคุณกันในคลิปก็บอกได้นะ คุณเปานี่ได้เห็นใน Buddyfight Talk เยอะแต่คุณกันในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดงานด้วย
เห็นได้ไหนนะ
Buddyfight Talk
มันคือ
เป็นรายการที่คุยเกี่ยวกับการ์ด
โอ้คน
Buddyfight อะ
กันใหม่เหรอ
ใช่ใช่การ์ดใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น spoil นะแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเหมือน spoil เริ่มไม่ทันละ ทางการเขาเริ่มออกการ์ดเร็วขึ้นเรื่อยๆโอเคนะคุณเปานี่หลอนลอกครับ
ก็ถ้าใครสนใจเรื่อง Buddyfight ก็ Buddyfight Talk Chaos
ครับ Chaos บัดดี้ไฟ
เฮ้ย นี่มันเตะ
โฆษณาเต็มที่โฆษณาเต็มที่แต่ละใครที่สนใจเอ่อเทคนิคความรักรักเดียวนะไปหาคุณกันได้เลย
ติดต่อเหมือนกันเลย
ติดต่อคุณกันเลยคนที่เชี่ยวชาญนี่นี่ดักดอด้วย นี่นี่เมื่อกี้เขาจงใจถ้าเกิดเขาเขากาวเผาใส่เขาก็ชนะไปแล้วแต่เขาไม่เอาเออเกมปิงเลยเกมปิงเลยเช็คก่อนโอเคโอเคได้อยู่ชิว
อันนี้มันทำเป็นเซียน
อุ้ยติดจัง
อะชิวอะ
สวย
คืออาจจะเห็นว่าลูกเกมเราเสียเปรียบความจริงลูกเกมเราได้เปรียบนะรู้ป่ะเราเราสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่นี่นี่
ต้องมาแพ้ให้ได้จะได้เท่ากัน
อืมใช่ ถึงจะเลือกจะยังไม่เข้ากันสักทีแต่ว่าอย่างน้อยคือได้เปรียบขึ้นมา ไอ้พวกนี้มันไม่ได้เกมแบบมันสแปมเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ บางบางตัวในทีมเขาไม่ได้สแปมนะผมพูดพูดเป็นมุกเฉยๆใช่ป่ะคุณเปา
ใช่
แต่แพ้เริ่มแล้วแพ้เริ่มสนุกมือแล้ว คุณกันนี่เบื่อสแปมไหมเอ้ยอะไรครับคุณกันเอาเทคนิคขั้นสูงวะเนี่ย
โอ้ ต่อต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
รอคนดูข้าวให้อยู่เฉย
ของข้ามที่คาดไม่ถึงเลยตีตีไม่โดนนะประเด็นนะ
แล้วก็โดน
คือนอกจากฝั่งข้ามจะลีด คุณกันไม่ออกแล้วคุณกันยังลีดฝั่งข้ามซ้อนเข้าไปอีกอะ
เออ
ช็อตเมื่อกี้น่าหวาดเสียวมากถ้าไม่ใช่คุณกันนี่คือหล่นแล้วล่ะ
ไม่ไปทั้งคู่
นี่
สวย อีกเกี่ยวศพหนึ่ง
ศพสองศพสาม
อยู่แล้วอีก
<laughs> ดื่มน้ำอีกแล้วอ่ะเอ้ย จะสู้กันได้เหรอวะ กันนี่ระดับ top form เลยเว้ย โอ้ยโอ้ยไม่พักโอ้ยไม่พัก
ไหวไหว
คือถ้ากันโดนตีไม่ใช่หรอกคือแบบกันเขาปล่อยให้ตี
สวย เอาแล้วเอาจริงแล้ว
นี่ไงขนาดนี้พลังไม่เต็มร้อย นี่นี่ได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ของกันไหม
อุ้ย ได้อยู่ ไม่ถืออ่ะ
ไม่ถึงอะ
เนี่ย ดีอ่ะ
ต่อให้ก่อนโอเค
ต่อเลย ผมจะไม่
มาชิวๆชิวๆชิวๆอยู่แล้ว โอ้ซาเลียคุง คุณเร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยสวย
เร็วจัดเร็วจัด
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
<laughs> ขอถอดถอดไส้ ไม่ดีนะไม่ดีนะอย่าทำแบบนี้มันไม่ toxic มันเป็น toxic นะ อันนี้ก็ toxic นะ toxic นะ
เฮ้ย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 
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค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 
เอาเลยอยากเจอแท้อีกแล้ว
เฮ้ยอยากเจอแท้ เขาเรียกว่าคนแรกอยากเจอคนแรก เฮ้ยเออ เบรกเบรกเกือบเบรกแตกอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยโดนไหลโดนไหล
โดดผิวเวอร์เลยตอนนี้
อันนี้ฟิวนะ เฮ้ยโอ้ยผ่านผ่าน เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ อุ้ย
เฮ้ย
โดนแทงยังรอดยังรอด โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
อันนี้ จะ เอ็น แอร์ สักหน่อยกดไม่ทัน ไม่ เอ็น แอร์ ดาวแอร์ คือ เนี่ย ให้คุณเปาคุณการเล่นไงผมผมก็อ้างอันนี้ได้ตลอดแหละ
เออ จริง
เดี๋ยวช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแบบใหญ่ไง อ้างไว้ก่อน แรงเดี่ยวผมก็ไม่เล่นเลยนะใช่ไหมคุณกัน
ใช่
ช่วงนี้สอบเยอะด้วย
เนี่ย งานงานจะไม่หมดอะงานล้นมืออะสำหรับใครที่อยากรองานของเราก็รอได้อะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีอ่ะ ตายไปดิ
ได้เจอแทสละ
เจอแทนแล้ว
ไม่ใช่ได้เจอเสร็จมันโดดลงไปเลยไม่เอาละ เฮ้ย
เออเยอะ
แย่กว่าแย่นี่มันไม่กล้าแย่งตรงนี้หรอกมันมีระเบิด นี่ไงเหยียบเองเลย
ดีอ่ะ โชว์สเต็ปทำเป็นสเต็ปหลอกศัตรู
สเต็ป ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีลงคลิป เรื่อยๆ เพราะ อาจจะนะเพราะช่วงนี้งานก็ยังเยอะอยู่ใช่ไหมเพิ่งสอบเสร็จด้วย
ใช่
นะไหน Battle Pass ยังไม่มาอีกเดี๋ยว Battle Pass มาก็ต้องอัดอัดอีก quest รายสัปดาห์อีกโอ้โหสนุกเลยทีนี้
นี่มันทำอะไรวะเนี่ย
ความจริงนี่คุณเบาต่อให้เราก็จะสวนมันลงไป
คือ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราเหลือเราเพิ่งสอบกลางภาคเสร็จ
เรา
ใช
แล้วอีกห่กสัปดาห์เราต้องสอบปลายภาคใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วก่อนปลายภาคอ่ะมันก็ต้องมีสอบครั้งที่สามก็คือเราต้องสอบอีกแบบใหญ่ๆอ่ะเกือบใหญ่ๆอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วก็
ใช่
อืม
สอบกลางภาคภายในหกสัปดาห์
เออสอบไปปะกลับมาสอบแล้วไม่สอบแล้วเบื่อ
เออ
ใช่
นะ ก็ ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งอยู่นะฮะเพราะระบบเริ่มเข้าที่เข้าทางอีกครั้งนะแต่ระบบช่องก็ยังเหมือนเดิมอะสมชื่อ
ยุ่งมาก
Chaos แล้ววุ่นวาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้โดนจิ้ม
เนี่ยยังแพ้แล้วเก็บบอกแล้วว่าถามชีวิต
เฮ้ย โอ้โห เอออะไรกู
เอ้า มันขึ้นอะไรของกูเมื่อกี้
ออกเอ่อจบเร็วไปปะอะไรแบบนั้นอะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ได้เล่นเลย
เมื่อมันเอาเรื่องเดี๋ยววะแต่ละคน
เออไม่ด่ามันสั้นจังวะ เอ้ย ตึงเฉย หมายถึงว่ากูเนี่ยตึงมากเลยตีไม่โดน เอ้ย
สองตัว
อย่า เอามาคุณเล่นดาวธรรมดาละโอ้ลดลดแรงลดแรง เฮ้ยมันหลบมันหลบมันไม่หลบมันมันแค่อมตะ อ่านเชิงด่านเชิงเออ
สวยสวยสวย
ต่อเนื่องต่อเนื่องคอมจอยคอมจอยคอมโบคอมจอย
ตายแล้วจะตายแล้ว
เราเราจะตายแล้ว อันนี้ก็โดดไปโดดมาโดดย้ำแปดนาทีก็ได้นะคิดว่าทำได้ก็ลองดู มันก็มันน่าจะเบื่อแล้วก็ฟาดผมก่อน เฮ้ย รู้ได้ยังไง ไม่เป๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คลิปนี้อาจจะแหลกนิดนึงนะรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องแก้อะไรบ้าง
เออไม่ตายที
ถึกเกิน เดินท่า แหม แหม
อุ้ย
เนี่ยไม่ไม่ยุติธรรมแล้วไม่ยุติธรรมแล้ว อันนี้มันฟุกเฉยๆเออมัน
อันแรกวอลอันแรกวอล
warm ก่อนเฉยๆเนี่ย ถ้าเกิดเป็น toxic ที่แท้ทรูเขาจะกด
อันนี้เราเหลืออันนี้เราอัดอีกสองใช่ไหม
ใช่ใช่ คือแบบเป็นการ warm ก่อนเฉยๆนะ
เออใช่ใช่
เกมเกม warm เฉยๆ คือถ้าเกิดเล่นจริงเลยมันก็จะรู้เรื่องไง
วอลให้เป็น ให้รู้ว่าอะไรคำสามก็มีคนเก่งเหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่
อ๋อ ให้ข้อคิดเล็กน้อยด้วย
โม้ก่อน ใช่ใช่ให้ข้อคิด สักครู่นะ
คติธรรม
กับหลวงพ่อวันนี้ เออเออค้างค้างค้าง โอเค อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องแหลกละเมื่อกี้ลืมไปกุ้งโค โอเคเดี๋ยวหยิบตัวเมียเลยอะ
จริงเลย
ตัวไหนเอาตัวไหนไปสแปมเนี่ย
ต้องชนะให้เขาด้วย
นี่นี่นี่ตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราเราไม่สแปมเลยใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่
ตัวไหนสแปมหนุกวะเอ้ยหลุดปากหลุดปาก เออผมว่าคุณต้องวิถีทางธรรม ไม่ได้คนนี้ดิ เออ
โอ้ธนูสามคนไม่อยู่
เออเว้ยธนูสามคนจะตัดเข้าไปดูในเกมเลยดีป่ะ
แม็กธนู
ความจริงไม่ต้องพูดก็ได้นะมันเร็วมากเลยนะ
ใช่เอาเร็วมากคนได้เล่นเยอะ
เออ คนเล่นเยอะอยู่นะ โอ้โหหมดเจอเจอ โอเคเกมสองเกมสอง
มันซ่อนแรงมันซ่อนแรง
มันซ่อนแรงเราเราซ่อนความจริงเราไดมอนด์ทุกคนเลยอะ ชอบลืมอะลืมว่ามันยังไม่ถึงตา
เออ
นี่งงงง
ของจริงตอนของจริง
งงงง ซ่อนกระทั่งอาวุธอะทีแรกอะ เฮ้ย เฮ้ยสูสีสูสีมาก คุณการคิดว่ามันสูสีเกินไปป่ะครับ
สูสีนะแต่เขาไม่ไหวกับเปาเลย
อืมแต่คือเขาต่อสู้กับเปาตรงๆไม่ได้เขาต้องผลักคุณเปาออกอย่างเดียวเลยเห็นปะ ซึ่งเป้าหมายของเกมก็คืออย่างนั้นแหละ
ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพักอีกนิดเดียวเปาจะตายละ
ใช่ใช่ใช่คือแต่เปาต่อให้ไงเนี่ยขนาดธนูยันหล่นเขายังต้องเก็บลงไปเก็บอ่ะ คือถ้าเกิดเขาไม่ลงไปเก็บคือเขาสวนแบบไอ้ฮาโตริหมดหมดดอกอ่ะเออตอนนี้โดนสวนแทน
เออ เคิมควันเลยนะ
อืม
ควัน
แบบมันลุ่มหลงไง แบบควันมันฟุ้ง
เมาเมาควัน
เมาควัน ควันควายอะควันควาย ก็เดี๋ยวความจริงคือคุณกันเขาจะเก็บเก้าให้เราเองแหละ
ไปชิว
ทีเดียว อย่างย่อเลยตอนนี้เล่นกับเพื่อนอย่างนี้แล้วเพื่อนจะบอกเก็บเก้าดิเก็บเก้าดิใครทำได้
เฮ้ย
ต้องเป็น pro player นะไม่ไม่ถึงขนาดแล้วก็คือต้องเล่นเก่งแล้วเราเป็นไง เออผมก็ใกล้เคียงกับเก็บ
เฮ้ยแต่ถ้าเราเล่นแล้วเก็บเก้าขนาดนั้นจะเรียกว่าเป็น pro player น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง
แต่ผมเก็บได้สิบสองเลย
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่ไลน์เดียวนะถ้าไลน์เดียวผมเก็บได้สิบสองผมโหเกินได้ละ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยผม turn pro ได้เลยนะ น่าสนใจไปทุกคน <laughs> หยอกหยอก โหเรียนอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ใช่
ทำช่องก็เหนื่อยแต่ว่าเพื่อคนดูนี่เราเราเราทนได้
จำได้
ใช่ใช่ แต่สิ่งที่คน
เฮ้ยมันใช้แต่ไอ้ที่มุดจากน้ำวะเฮ้ย
มันเป็นฉลามมุดน้ำไง
เริ่มเลย
เอาอีกละ
นะถ้า ทุกคนยังเชื่อมั่นในตัวเราเราก็ยังเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะแล้วก็พยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดถึงแม้มันจะช้าก็ตาม ดังนักปราชญ์ ได้กล่าวไว้ว่า อ่าช้า ไม่ใช่เร็วใช่อันนั้นแหละ
เร็วไม่ใช่ช้า
ใช่อันนั้นคือกล่าวโดยนักปราชญ์สองท่านคือ เปากับบอสเออนั่นแหละสองคนนั่นแหละ โดยนักปราชญ์กันก็ปาดหน้าไปดิ
นี่เก็บไปแล้ว
ความจริงนี่คือ
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
เอาหมดแล้ว <laughs> เก็บไปแล้วสองแล้วเนี่ยเก็บไปแล้วสองแล้วเนี่ย
น่าจะตายตอนนี้แหละ
อ๋อหมายถึงคาย่ายังตายอ่ะคือขนาดเลือดแดงอะคาย่ายังตายอ่ะคิดดูดิ
โอ้ย
คือคุณกันเขาไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะถ้าเกิดคุณกันเขายัง turn pro เนี่ยเขาไป turn pro วาโลแทน ถ้าเขายัง turn pro Brawlhalla อยู่เนี่ยตอนนี้เขาก็
อ๋อ
อยู่ระดับ
โอ้
Sandstorm ละ
มาแล้ว
โอเคโอเค here we go here we go เฮ้ย มัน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 เฮลิคอปเตอร์ ตียังไงให้โดนวะ หนึ่งสองสาม เอ้า ถอยไปพ้น อุ้ยสัตว์
อืม เอาไอ้เอาไอ้
เฮ้ยเขาโยนทิ้ง เฮ้ยเขาโยนทิ้งหมดเลย
เอาไอ้
เอ่อทำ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 สมาธิให้ลิงก่อนลูก หมายถึงบอกตัวเองนะ <laughs> ไม่ได้บอกกับเขานะ
เฮ้ย
เฮ้ยทะลุผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันเป็นผีหรือเปล่า
เฮ้ย
งงงงโดนสอนเทพโดนสอนเทพ เอาแล้ว วิชาหมอกควัน ยืนมองอ่ะยืนมองอ่ะ
เอาให้เริ่มแล้ว
ไอ้นี่ก็เริ่มละ <laughs> มันถึงกับท้อแท้ นี่ไง ดักดักดักจัดอ่ะ
ไปอยู่ ตัว เฮ้ย จับต่อยเรียบร้อย
คือหมัดพี่ก็หนักพอตัว
ผมไม่ได้แล้วมั้ง
โอ้โหขนาดนั้นเลย
หน่อย
ขนาดคาต้ายังมุดน้ำไม่พักเลยนะครับ
เป็นตัวเสกน้ำ
อ๋อ
ไม่มีน้ำเดี๋ยวฉลามตาย
อ๋อเดี๋ยวแห้งโอ้ยโอ้ยปิงปิงปิง
เฮ้ย
กดผิด
ตุ้มเฮ้ย
งงงงมาข้างหลังมา
จับมาแล้ว หน่อย
บอสจะเอา
ข้างหลัง
บอสบอสจะเอาสามแล้วปะเนี่ยหรือว่า
เฮ้ยเฮ้ยหลบโดนบอสสวย
นี่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโดนแผลสองร้อยคิว
สองร้อยคิว
ไม่ไม่ใช่นี่หว่าจะเอาสองแล้วไม่หรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันสองร้อยคิวตามไม่ได้ดูฝั่งข้ามนะแค่ตีมันไม่ตาย เอาแล้วเอาแล้ว
เดือแดงแล้วเดือแดงแล้ว
นี่ไง
อุ้ยตายโคตรสวย
เป๊ะเป๊ะ
สี่ตัว
ตีตัวมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โดดไม่พ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน่อยครับ หน่อย
เฮ้ยโอ้โห
เอา ตัวตัว
อุ้ยอุ้ยมันเป็นแผนมันเป็นแผน
อุ้ย เกือบเกือบ นะอยู่อุ้ย อุ้ยเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกือบเกือบอุ้ยเกือบอุ้ยเกือบ
อุ้ยอุ้ย ถึกมาก
อุ้ยอุ้ยเกือบ
ถึกมาก ถึกมาก
โอ้เข้าไป เดียสวนดิสวนดิ เฮ้ย
สวย
หรอโดนสวนตัว
เอาว่าถ้าจะได้อีกได้แค่เกมนี้แล้วเดี๋ยวไปคุยกับใครบ้าง
คุยกันแล้ว
คุยกับเพื่อนๆไอฟิว
อ๋อ
เออ
บาง
นะ น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้ว
แต่น่าน่าน่าจะจบแล้วแหละเพราะเดี๋ยวเปาก็เอาหมดแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าโอ้แล้วโอ้โห
เดี๋ยวเปาเอาหมดแล้ว
เกินเกินคือแบบเบาเขาชอบซ่อนพลังอ่ะ คือถ้าเขาปล่อยเต็มอ่ะคือไม่มีใครสู้ได้ พูดอันนี้พูดเกินไปครับพูดเกินไปครับ
อย่าพูดความจริง
อ๋อพูดความจริงเอาโอเคครับ ก็อย่างที่พูดไปแล้วความจริงหมดเลยนะ คลิปนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะมารีวิวแรงใหม่หรือว่ามาโมนะ
เออ
นี่เป็นไงโดนเปาเอาไปแล้ว
เฮ้ยเป่าเรื่องตัวนี้เหรอเนี่ย โอ้โห
ดูดูผิดไปเลยดูผิดชื่อดูผิดชื่อ
เสื้อมานะ อ๋อดูชื่อไม่น่าผิดได้นะ
ดูว่าในฮาตาลิ
ไม่น่าผิดได้นะ แต่นี่เลเวลเลยนะ
ให้มันจบที่รุ่นเราเลย
เดี๋ยวมันจบที่เราเลย การก็จะโชว์เก็บสี่ไงแปลกๆไหม
สามตัว
สามตัวเก็บสี่นะ
เอาเลยเดี๋ยวตัวท้ายเก็บให้ตัวท้ายเก็บให้
ทำได้ เขาจะใช้เก็บไว้
ท้ายสองตัวเดี๋ยวเหลือไว้ตัวท้าย
ตัวนั้นอะตัวนั้นอะ ตัวนั้นแหละ
สวย
คือความจริงกันเขาก็จะเอาทั้งหมดนั่นแหละคือเขาจะรีบรีบไปคุยกับเพื่อนพ้อง คือเขามีธุรกิจสำคัญใช่ไหม โอ้ยคลิปนี้น่าจะยาวนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะ ดูไว้ว่าคุณดูมาถึงนะ
โอเค
ใส่ใส่อะไรแบบตัวเอไว้ตรงนี้ไหมแอบแอบใส่ไว้ คนดูได้ไม่รู้ไง
เฮ้ย
นี่ไงกีตาร์ rock and roll ชิลเกินอ่ะคนชื่อกันชิลเกินอ่ะ
ตัว สเต็ปสเต็ป
คือเลือดเลือดเหลือแต่ฝั่งข้ามนี่สองตัวยังเอาไม่ลงอ่ะ
โอ้ยับ
คือแบบชิลเกิน
เฮ้ย เปิด ดู ร้อยเดี๋ยว
เก่งไว้คนชื่อมาเจตี้อะไรนะ ไอ้นั่นไอ้นั่นตายเร็วเกินนะมาเจตี้ความจริงคราวนี้เลเว่นนะเขาเก่งสุดในรุ่นละ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เขากัก
เฮ้ยสเต็ปเว้ยสเต็ป
เขาเต็บเกิน นะฮะ
เกี่ยวไปพัก
เกี่ยวไม่พักเกี่ยวไม่พัก ถ้าเกิดพักนี่ก็จะอดไปทักเพื่อนเขาไงเขาเลยพักไม่ได้ เขายอมเหนื่อยเพื่อเพื่อพ้อง
สวยนะสวย
คือถ้าเกิดโดนคาย่าสวนจนเลือดหมดหลอดได้เนี่ยผมว่ามันก็เกินนะหมายถึงคาย่า นี่นี่ชอบมิเกียวสวนแล้ว นะถ้าเกิดคุณการกำเทิร์นโปรว่าพวกผมก็ไม่มีงานทำแล้วล่ะ
เฮ้ยระเบิดเอา
อ่านอ่านเลยสองร้อยคิวไว้หมดแล้วเนี่ยคนเนี้ย
อันนี้คือจริงๆปาไว้แล้วให้เลื่อนไปให้เลื่อนไปโดน
แปด
เฮ้ยคือเขาคิดไว้หมดแล้วอีโลนี่เข้ากันเกือบหมดเลยแล้วเนี่ย
เฮ้ย แตกแค่ศูนย์
คนหนึ่งแปดสี่
<chuckles> เออว่ะ
นะ โอ้โหนะ
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
มีหนึ่งคนหนึ่งเก้าเก้าคนหนึ่ง
เออแปลกด้วยว่าอันนี้แปลก
เออ
ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวได้เจอกันอีกทีก็พาเลยใช่ไหมทุกคน
คน
ใช่
ก็เดี๋ยว
แล้วแล้วก็เดี๋ยว Chaos อาจจะมีแจกบ้านกับรถ
ครับ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
<chuckles>
โอ้โหเกินเกินเลยเกินเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะก็ยืดเยื้อพอสมควรแล้วคุณกันก็ไปทำธุระของเขาด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม นะกระดิ่งด้วย นะครับผม
เออ
อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยใช่ไหมครับคุณปาและคุณกัน
หนึ่ง ได้
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ